สวัสดีครับพบกับสุรคาลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวจากญี่ปุ่นรายงานมาว่าทาเคฟุสะคูโบะกองหน้าของเรอัลโซซิดัดกำลังฟิตเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะฮะแถมยังมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากจะได้ตัวปีกในวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ไปร่วมทีมอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรายังไม่ได้ซื้อนักเตะใหม่เลยในช่วงซัมเมอร์นี้แถมฤดูกาลใหม่ก็กำลังจะเริ่มแล้วด้วยภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตซะด้วยสิ ก็มีข่าวนักเตะหลายคนอยู่นะฮะแต่ก็ยังไม่มีใครเป็นชิ้นเป็นอันเลยที่จะมาเสริมทีมของโค้ชอาร์เนอร์สล็อตแต่ล่าสุดมีข่าวจากญี่ปุ่นบอกว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะปิดดีลคูโบะได้แล้วด้วยนะฮะแถมยังบอกว่าการเจรจาก็เกือบที่จะจบแล้วด้วย รายงานจากทางด้านของสปอร์ตนิชิเอ็นเด็กรายงานมาว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นจากเรอัลโซซิดัดได้แล้วแถมคูโบะเองก็กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ด้วยคงจะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยแหละนะฮะเพื่อทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกสนใจด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่าคูโบะเป็นผู้เล่นแนวรุกที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเลยนะครับปกติจะชอบเล่นทางขวาแล้วตัดเข้าในด้วยเท้าซ้ายถึงแม้ฤดูกาลที่แล้วจะเล่นเป็นปีกขวาให้กับเรอัลโซซิดัดซึ่งจบอันดับที่หกในศึกลาลิกาสเปนก็เถอะแต่ก่อนหน้านี้คูโบะเคยเล่นเป็นปีกซ้าย กองหน้าตัวกลางก็เคยเล่นมาแล้วแถมบางทีก็เคยเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยด้วยซ้ำนะฮะ ราคาของดีลนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านดอลลาร์หรือห้าสิบห้าล้านปอนด์และหกสิบห้าล้านยูโรเลยนะฮะถึงแม้ว่าสถิติฤดูกาลที่ผ่านมาจะยิงได้เจ็ดประตูกับสามแอสซิสต์ในยี่สิบหกเกมอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ถ้าดูจากสถิติอื่นๆก็จะพอบอกได้ว่าเพื่อนร่วมทีมของคูโบะอาจจะทำให้สถิติของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คูโบะอยู่ในอันดับที่แปดสิบหกตามเฟซแบร์เลยนะฮะในบรรดาปีกทั่วทั้งห้าลีกใหญ่ของยุโรปเรื่องการแอสซิสต์ที่คาดหวังซึ่งสถิติของเว็บไซต์ข้อมูลบอกว่าโมเมนต์ซาลาห์ของลิเวอร์พูลเป็นผู้นำจากฤดูกาลที่แล้วเลยล่ะครับแถมคูโบะยังอยู่ในอันดับที่เก้าสิบเอ็ดในเรื่องของการเลี้ยงบอลแบบก้าวหน้าด้วย เฉลี่ยมากกว่าห้าครั้งต่อเกมเลยเดือนกันยายนฤดูกาลที่แล้วคูโบะได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกลาลิกาสเปนด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดย้ายไปแอนฟิลด์ได้จริงก็อาจจะเก่งขึ้นมากๆในฤดูกาลที่จะมาถึงก็ได้แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสนใจผู้เล่นคนนี้แค่ไหนแล้วจะปิดดีลได้หรือเปล่า แต่สื่อของญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ สื่ออย่างสปอร์ตนิชินิอินเด็กรายงานมาว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะปิดดีลเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นจากเรอัลโซเซียดได้แล้วแถมคูโบะเองก็กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่คงเตรียมพร้อมเอาไว้เลยล่ะครับ รายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลเอโคนะฮะ ด่วนอาร์เซนอลเตรียมปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซโดยเอดูผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลเป็นแฟนบอลตัวยงของเกฮีและพร้อมใช้ผู้เล่นสองคนเพื่อแลกเปลี่ยนตัวกับพาเลซ เกฮีในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะฮะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมชาติอังกฤษจนพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แม้จะแพ้ให้กับทีมชาติสเปนไปก็ตามเกฮีพัฒนาฝีเท้าขึ้นมากในช่วงที่เล่นกับพาเลซจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลแมนยูและเรอัลมาดริดต่างก็ส่งแมวมองมาจับตาดูฟอร์มของเขาอย่างใกล้ชิด มีรายงานว่าลิเวอร์พูลมีความมั่นใจที่จะสามารถคว้าตัวมาร์คเกฮีได้ด้วยค่าตัวประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่เกฮีเองก็ยังคงเคารพสโมสรพาเลซและจะไม่บีบให้ทีมขายเขาออกไปอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะเข้าร่วมวงและตัวเกฮีเช่นกันโดยเอดูเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับพาเลซพิจารณาด้วย โดยการส่งเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าของทีมที่มีค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์และเอมิล สมิธโรกองกลางตัวรุกไปแลกกับเกฮีเอ็นเคเทียก็ทำผลงานได้ไม่ดีนักในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงไปเพียงแค่ หก ลูกจาก สามสิบเจ็ด เกมนั่นทำให้อาร์เซนอลต้องการที่จะขายเขาออกไปและพาเลซก็เป็นหนึ่งในสโมสรหลายสโมสรที่สนใจในตัวของ เอ็นเคเทียด้วย ส่วนสมิธโรเองก็ไม่ได้รับการลงสนามมากนักภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าโดยเริ่มเล่นไปเพียงแค่ สิบเก้า เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาและมีข่าวว่าฟูลแลมได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาด้วยราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ การคว้าตัวเกฮีจะทำให้อาร์เซนอลมีตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังมากขึ้นโดยปัจจุบันกาเบรียลมากัตเยสกับวิลเลียมซาลิบาเป็นตัวหลักในตำแหน่งนี้ขณะที่เบนไวท์และยูเรนทิมเบอร์ก็สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้นอกจากนี้แล้วแนวอาร์เซนอลยังใกล้ที่จะไปดีลริคาโดคาลาฟิโอรีกองหลังจากโบโลญญาโดยค่าตัวถึง สี่สิบ ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโรโดยคาลาฟิโอรีสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งกองหลังและตัวกลางและแบ็กซ้ายเลโอนาร์โด โบนุชชีตำนานกองหลังอิตาลีได้ออกมาชื่นชมคาลาฟิโอรีว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงและจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติอิตาลีในอนาคตนะครับ ลิเวอร์พูลเสี่ยงเสียเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวเก่าให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโดยมีรายงานมาว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าคว้าตัวเกรชอนเบลเมอร์กองหลังบราซิลจากยูเวนตุสมาเสริมทัพแทนที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับโดยมีอาร์เนอ สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้นคล็อป และมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานเบื้องหลังหลายตำแหน่งสล็อตต้องการรักษากลุ่มนักเตะตัวหลักเอาไว้กับทีมให้ได้มากที่สุดแต่มีนักเตะหลายคนอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน โมเมดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ใกล้จะหมดสัญญาลงในอีก สิบเอ็ด เดือนข้างหน้าแต่ไม่มีข่าวลือว่าอนาคตของพวกเขานั้นไม่แน่นอนฟานไดค์ก็เป็นคนที่น่าจะย้ายออกมากที่สุดนะครับโดยมีรายงานมาว่าเขาได้อนุญาตให้มีการเจรจากับกองทุนเพื่อลงทุนสาธารณะ พี ไอ เอฟ ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นเจ้าของทีมใหญ่ใน สี่ ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโปรลีกลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวฟันไดเอาไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโร หรือ สี่สิบหกจุดสี่ ล้านปอนด์ หากเขาตัดสินใจย้ายทีม ไบรเมอร์กองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของยูเวนตุสก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลสนใจ ดึงตัวมาแทนที่ฟันไดโดยยูเวนตุสตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามสล็อตยังคงหวังว่าจะสามารถรั้งตัวฟันไดเอาไว้กับทีมต่อไป และพยายามอย่างหนักเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้ฟันไดต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับลิเวอร์พูลให้ได้นะครับ ปิดท้ายกันที่เงินพร้อมแล้วลิเวอร์พูลเดินหน้ายื่นข้อเสนอคว้าแข้งรายใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์แฟนหงส์รออยู่ลิเวอร์พูลเดินหน้าแล้วนะครับโดยยื่นข้อเสนอคว้าแข้งใหม่รายแรกยุคสล็อตมาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ คอร์ดิเล่ดามันยาสื่อดังแดนฝอยทองรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นข้อเสนอแรกคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังทีมชาติโปรตุเกสชุดสู่ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นเป้าหมายแรกในการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แล้วกอนซาโล อิกนาซิโอในวัย ยี่สิบสอง ปีถือเป็นนักเตะที่มีคุณภาพตรงตามลิเวอร์พูลต้องการหลังมองหาตัวแทนเจอมาติฟที่หมดสัญญาขณะที่เวอร์จิล ฟานไดค์ก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วโดยนอกจากจะเป็นปะการังที่ถนัดเท้าซ้ายยังขยับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ดีอีกด้วยแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลยอมยื่นข้อเสนอจำนวนเงินจำนวนแรกไปที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทให้สปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาแล้วแต่ยังต้องลุ้นว่าจะตอบตกลงหรือไม่เนื่องจาก กอนซาโล อิกนาซิโอมีค่าสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านบาทแม้รายงานล่าสุดจะเปิดเผยว่าสปอร์ติ้งลิสบอนลดตัวเลขลงมาแล้วโดยพร้อมเจรจาหากได้ข้อเสนอ สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทแต่ยังมากกว่าค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นรอบแรกอยู่พอสมควร นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ